มึงคิดสภาพวิกเตอร์ตอนเจอกูครั้งแรกแล้วพูดดิ นี่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีก็
ลีก
นี่ก็
ดีก็ ดีก็
กูกลัวมันไม่ได้พูดอย่างนั้นดิกูกลัวมันแบบว่า
นี่ก็ นี่ก็
กูกลัวแบบว่าเอ็กโคเข้ามาแล้ว วิกเตอร์หันมา ว่าเดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวนี้ก่อนอีก
มังกี้ โกมังกี้
คิดสภาพวิกเตอร์ You inefficient fool monkey.
มอง
เหยียดขั้นสุดอะ
มอง
เหยียดมนุษย์
Don't you dare think you interrupt our glorious evolution monkey อะไรอะไร
ไอ้มึงจะโฮโมเซเปียนเหรอ
ดี
เออแล้วแบบ
วิกตาร์
ไอ้โก้บอก I'm no monkey I'm nigga
เม
เอาเอา นึกถึงตอนที่มันเอ็กโคอีกไอเขาเรียกนะอีกจักรวาลหนึ่งใช่ไหมอ้ำที่มันจูบกันจริงอะ แล้วทำมันก็เข้ามา
อ่า
แบบ
โอ้เดสปอร์ตได้
ไอ้เพื่อนเวอร์
ชอบ
ไอ้เวอร์ดิงเกอร์มาอ่ะตบบ่ายเขาเลย Let's go มานิกา Hey yo professor you can say that word
เหี้ย เลยนะ เบอร์เซอร์กูอินดีมาคูดไปแล้วไอ้เหี้ย
อินแต่
Let's go มานิกา
เบอร์เซอร์มึงอุตริดเกินไปแล้ว
มันจะมากเกินไปแล้ว
ไอ้โคบอกว่า professor มึงมึงมึงเกินอะไรมึงข้ามเส้นละ
What the dog doing วอร์วิกฮะ
เมื่อกี้ดูเจนบอกว่า and who this อะไรเงี้ย แล้วไอ้เบอร์บอก oh this echo มานิกา
นี่
เอโคกูตาเหลือกเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยโย what
Oh sorry apologize Echo I didn't say my monkey
มี
Hey yo
ไอ้เหี้ย
แย่กว่าเดิมอีก
ว่ามันไม่ใช่ไว้
เสียดายแวนเดอร์ไว้อะแม่ง
เกิดชุบใหม่ตายอีกชุบ
เออ ไม่รู้ว่ามันดูแบบเอามาเสีย potential อะแบบ อุตส่าห์เปลี่ยนรอวอลวิกทั้งที
อืม
มันไม่ได้
ไอ้เนี่ยนะมันดิบดิบไปเลยอะไอ้เนี่ยแบบแม่งเวนเดอร์แม่ง
อ้าว
แม่งมาเป็นแบบอาเบะอะตอนท้ายอะแม่งมายืนผ่า
ไอ้เหี้ย
เออ
แล้วแบบแบบตูดตูดอะไรเงี้ยแล้วมันก็เอาตายห่าไป
ไอ้เหี้ย
เอาจริงเนี่ยถามแม่มดิยามมันยืนเป็นอาเบะเลย
อืมเออ
ไอ้ตอนปลายท้ายอะ
แล้วส่วนมันได้กันจริงวะ
อะไร
อะไร
จริงเหรอเบนเดอร์นะ
อาเบะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
Bruh
ไอ้
bruh this motherfucker some in case shit bruh
อินเตสเลย นะ
I not do that shit bruh Fucking hell
มันแบบว่า ไอ้เหี้ย
มันแบบมันแบบอะไร
มันมันตอนกูดูไก่อ้ำกู
บอบบอบ
ปวดตับเลยไอ้เหี้ย
อ่ะมีซีนที่ชอบว่า ใน ในซีซั่นสอง
โอ้ ก็มีฉากเต้น ซี พี เอส กับ กับฉากไอ้เจ๊กับวิกเตอร์
มีชอบอยู่ฉากเดียวฉาก
เวตา
เป็นเกย์ไงไม่รู้
ฉากตอนที่
แต่
เว
มันจะ
มันสวยจัดเลย
ตา
ฉากตอนเลสเบี้ยนกับกูดิอ้าวไอ้เหี้ย
ฮะ ไม่
แทบติกโทษนะ
อ้าวเหี้ยชิบหาย
สวย
โอ้
พลาดเหรอ
ไม่มีข้าวเลย
เรื่องอะไร
เฮ้ย มันมา วอลลีแบร์วอลลีแบร์กับพวก
อันนั้นกูติ๊กไม่ได้ว่ะกูโหลดแอลมาใหม่คีย์บายกูหายหมดเลยคีย์บาย
เอออืม
กูกูขอโทษที่พาพวกมึงมาเจอกับวงจรที่อะไรไม่รู้
วิกตา วิกตา
เวกตา
กูชอบกูชอบช็อตไอ้ค้อนของเจดมากเลยอะแบบ
วิกเตอร์
ตอนที่เจดมันไปไปเ
ไอ้ที่ที่รับมานะ
โอ้
ออมันไปเจอตัวอนาคตอะ
โลกดาบมิติเออ
โอ้ยเหี้ย
เออแม่งโคตรเท่อะแล้วแม่งแบบ ไม่ต้องมีคำพูดอะไรอะแม่งยื่นไป
เหี้ย ชิบหาย กลับบ้านก่อนดีกว่า
มันแบบฝากด้วยนะตัวฉันอีกคนหนึ่งอะไรเอาไว้
แล้วก็เวกตา
Take these and access to your full potential.
อีขี้เลย ไอ้เหี้ยลูกออกฟ้ากูทิ้งขี้เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจดเจดกลับมามิติเดิมแบบ Time show them we are more than meets the eyes.
มาเจ็บออก
ก่อนบอก
Be over roll out.
สวัสดีเอ้ยมันบอกสวัสดีปีใหม่ครับ
ไม่ตอบไม่ตอบ
เดี๋ยวมึงร้องแน่เอาไม่ใช่
ไอ้เหี้ย เฉยเลยเหี้ย
ไอ้ยังพูดยืนเดือดเดือดจากคลิปทีอะ
ไม่ตลกไม่คำ
คือหน้าหน้าหีมากทีทีตอนเนี้ยคือแบบรัก โลบาทเดียวสามดาวชนะ ห้าบาทอะตี
แม่งไม่แฟร์ว่ะกูกูมองแม่งแม่งไม่แฟร์อะ
เออ
มันมันดูแบบเหมือนแบบทำไมพวกกูที่แบบลิก risking กับ play มากกว่าทำไมพวก reward พวกกูมัน low อย่างวะทำทำไมแบบไอ้พวกที่มัน stand อยู่เวลต่ำๆนี่มัน ทำไมมันเสียได้ reward เยอะกว่าพวกกูวะมันไม่โดน punish จากการกระทำเล่นแบบขี้กลัวขี้ปอนมันบ้างอะ มันไม่แฟร์อะ
เฮ้ยเอามัน
เฮ้ย
มาเพื่อน
รีแบมา
น็อตไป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  แล้วกูยุดยื้อให้
now remember me
เออชวนแกกลับบ้านเพื่อน
remember me
จัดได้เลย
โอ้โห มานาไม่มี
ไม่เป็นไรให้กูให้มันเอาอยู่แล้ว
ดันไปดันไป ดันไปเฮียเดมาเพื่อน
ได้ได้
เออ มันชัดไปเออเดี๋ยวกลางมันมาแจมเนี่ยอยู่เลนไปเออ
นี่สิอินเกมกู
บริเวณเอามังกรแล้วมั้ง
Me and my monkey.
เฮียยังจำได้
Rocky doesn't wear any pants.
Hey, what the what the monkey doing? Shut the fuck up Nick. ไอ้เหี้ยคิดถึง ไหม
What's up มาเนี่ย
I'll get you bitch. <laughs>
ฮันเลยอะไรวะวะ
มาเวลบอล
เออไม่ได้นะใช่
มันซื้อแพงฟรีหรือแพงวะ
ฟรีอยู่แพง
ไม่เหี้ยเออไม่ไปจ่ายอะไม่ได้ไม่
เออ
อ๋อ
ไม่ เกมฟรีเกมฟรี
อ๋อ
ฟรีดูแพง
ไม่แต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 ่เกมแต่เกมแม่งหนุกนะเว้ย
คือไม่ไม่ถูกเลย
อืม
เออ ดาวไอเวส
อ่าเออ
เรียงกันมึงอะได้
ก็ยังน่าน่าเล่นกว่า วาวาโลแรนต์
เฮ้ย
เอออันอันอันนี้อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริงครับ หาเข้าเลยหาเข้าเลยหาเข้าเลย
มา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 
มามาเข้าเลยเพื่อน
มา
จัดไปจัดไปวัยรุ่น
อื้อหือ
โอ้ยขาด
อ้าวแล้วแฟน
เออ มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้กัดนะ
เออ
ต่อแล้วต่อเลยต่อเลยชิวไป
เออเนี่ยถอย มันถอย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 ครับ
ชิวไป
เออมานามันไม่มานามันเออ
มานาหมดมานาหมดโดนกูคุมกำเนิดเนี่ย
มันมันต้องเรียกแล้วเรากด skill หรือต้องลองกด ulti เลยนะมันต้องคิดแล้ว
เอออ้าวแล้วมึงไม่มีแผนไปเที่ยวไหนใช่ปะ
เอาต่อเลยต่อเลยบริเวณขึ้น
ยัง ไม่รู้พ่อ ยังไม่ว่าง ทำไมมันเยอะแต่กูไม่อยากไป ตามมึงกันนะ
ไม่ไม่กูกูยังไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยแต่กูแค่คิดถึงเขาเฉยๆไง
แต่ไปเยี่ยมก็ดี
อีชีวิตรักวัยรุ่นว่ะ เพื่อนผม
กูว่ามันแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยชีวิตเราวัยรุ่นมันแล้วบริบทมันเป็นกูกับตาเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่ามันแปลกๆอะ
เอาเลยฮะ
เออไอ้เชี่ยพูดแล้วเมื่อกี้
กูสนับสนุนเพื่อน
เอียเอาแล้วมึง
กูสนับสนุนเพื่อน
ไอ้สัส
อืม เกรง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 กู
เออเดี๋ยวนี้เขาเปิดรับกันแล้วเว้ย
เออเดี๋ยวเปิดรับแล้วฮะ
เย่หายก็เลยว่า
เออ
I go to the to the truck now โอ้ชิคชิคชักชัก
เออ กูก็เปิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยจะเปิดพวกมึงเนี่ยกูจะเปิดหน้าพวกมึงลิงตัวเลยสัส <laughs> กูยังไม่ได้คิดบัญชีเลย ใครมันทักมาวะไอ้เหี้ย อ๋อ
เฮ้ยมาโอ้โห ลึกไปลึกไป
มาเลยก็
ไอ้เหี้ยนี่ครั้งแรกเลยนะที่กูมากับพวกมึงกูเล่นโซโล่เลนบนครั้งแรกเลย
เมื่อกี้ตีได้ใช่ไหม
เออเอาแม่งเลยเพื่อนชิวๆไป
เลยบนมาชิวๆเว้ย
เออชิวๆไปเพื่อน
คิวกายอะ
อืม
ตึงตึงตึง
ทำชิวกลาง
ดื้อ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 
ไอ้เหี้ย นิกายเออ
นิกาย
ก้า
นิกายเถรวาท
ไอ้เฮียมันแฟด
เฮ้ย แปดแปด
นิกายมหาวาท
เออ
อ๋อโอ้แล้วเออได้แล้ว มีฮิวมีฮิว
โดนไอ้ยู
มันทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่
เออ
อ้าว
เออมันทำอะไรไม่ได้
มึงเอาอีกตัวนึง
มันทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยเออสวย
ทำอะไรไม่ได้
เอาเด้ มึงมึงรู้ป่ะว่าสภาพฝีมือตอนเนี้ยไอ้น้องมันเก่งกว่ากูแล้วนะเพราะว่ากูอะ
ไอ้
โอ้
ไอ้น้องมันเล่นบ่อยกว่ากูช่วงเนี้ยช่วงแพทที่ผ่านมานะ
เออกูได้ทีนึงมันเล่ามาแล้ว
ใช่
ไอ้เหี้ย
มันมันมันเซียนกว่ากูอะแพทเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตามตรงเลยมันเซียน
เออวอลเลย์แบร์วอลเลย์แบร์อยู่บนวอลเลย์แบร์อยู่บน
อยู่บนนะกูไม่ต้องกลัว
โอเค
แล้วล่างเคลียร์อยู่
คิวกายเลยเพื่อน
เอาอีกแพทเอาไปเพจหนึ่งนะ
ไอ้เพจเราเพจ
ตีเลยตีเลยตีเลย
พิมพ์ไปเพราะมันพิมพ์ไปคนนี้
เอาว่าว่า
What the monkey doing
อื้อหือ
เชี่ย
เอาว่าว่าว่า
ไอมิลิโอมามา
โอ้ สวย
ได้ข่าวว่า no fat
เออ เออเออ
thank you ครับ
มัน แล้วมันจะทำไม
เออ
มันจะทำไมกู
ใช่ใช่ยังยัง
I could feel her in the truck now เบอร์ชิคเช็คชักชักดิงดิงชักชัก
ไอ้สัม skill โชว์แกมมันเปลี่ยนไปหรือมันไม่โง่เลยวะแต่น่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะอาจจะไม่ค่อยได้เจอบ่อยปะก็เลยไม่ชิน
มันโง่หรือ
ไม่ชินไม่ชิน
เออน่าจะไม่ชินมากกว่า เดี๋ยวก็ชินมัน
ไอ้สัตว์ยัดแม่แมงกะจี้ขอได้เหรอวะกูไม่ไหววะ
ค่อยเล่นไป
สัตว์ เอาเถอะกูกูไม่ไหวก็ได้
แมงกะจี้
เฮียแมงแมงกะจี้ไอ้สัตว์ แม่ง
เพื่อนเอ้ย สู้ๆ เฮ้ยเจอแบร์ว่ะ
ไอ้บริแบนนี่ ไอ้บริแบนนี่เขาแต่กลางนะ
เออเหี้ย
เอ้ยโอเคโชว์แกะไปหานะกูกำลังตามไป
อืมอืม
อ้าว
มาเด เอาเดต่อยมาเพื่อนสวย มาเอาเด
อติอติแอป
แพ้ตีไปแล้วเออ
มาแล้วเพื่อนพวกพวกกูวินมาแล้วพวกกูวินมาแล้ว
เอ้ยเอเอเอเชีย กูกลับไปดันต่อแล้ว
อีโมใส่เลยเชิญเลยเพื่อนเต็มที่
เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกมึงพวกมึงยังมีเขี้ยวเล็บอยู่นี่หว่า
เอาถ้า ดึงได้ดึงนะถ้าแบบไม่มีมิน
ได้อยู่ครับได้อยู่
อืมได้ได้
ได้ได้อยู่
ต้องต้องบอกว่า
กูไปเอาเอาตอนไม่มีมินอะ
ฟื้นคืนฟื้นคืน
ไอ้เหี้ย แม่งจับ
มันอย่างเงี้ยเฮ้ย
แม่งจับแล้วแบบไอ้เหี้ยพลังที่หลั่งไหลในตัวกูกลับมาแล้ววะ ไอ้เหี้ยกูล็อกอินว่ะไอ้เหี้ย
กูเหมือนไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้มีมแบบไอ้จากเรื่องพาราไซไอ้คนหัวโล้นอะที่แบบบ้าๆแล้ว
สวย
อ๋อ
อยู่กับเราอีก
เออไม่มีล็อกอินเออเอาไอ้น็อตน็อตมา
อะไรนะ คือกำลังยิ้มยิ้มขำๆมาแล้วว่าแบบ
เออ
อ๋อไอ้เหี้ย
ตื้อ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 
ที่มันแบบมันเป็นฉากไอ้ในเหมือนในสถานีตำรวจหรือเปล่า
เอาละใจเออ
เออในการ์ตูนในการ์ตูนใช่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 ไอ้
ใช่ใช่
ที่มัน
คือพระเอกมันเป็น
หัวโล้นอะ
มันมันเสื่อมป่ะ
ปรสิตไงเออ
ใช่ไหม
คือไอ้มันเป็นฆาตกรต่อเนื่องเลยแล้วมันแบบรับรู้ได้ว่าพระเอกมันมีปรสิต
เออ
มันเลยล็อกอินเลย
มันมันใช้ว่ามันใช้ไว้ตัวจับไอ้พวกมีไอ้เนี่ยไอ้พาราไซต์ไงในเลือดอะ
อืม
อ๋อ
แต่แบบ ตอนแรกพระเอกก็คิดว่าไอ้เหี้ยแม่งแม่งบ้าไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ามัน
เออมันไม่รู้หรอกเออ
login เนี่ย
อยู่เขาก็ล็อกอินขึ้นมา
เออแม่งเสียทรงเลยตัวเอก
อ๋อ
บริแบร์
ได้ไหม อ๋อโอเค
ยิงยิงยิงโคไป มันสิ
เออกูจะล็อกมันให้แต่เราสามสองมันไม่คุ้มเลย
เจ็ดเคพี่อ้ำอ่านเกม
เอ้ยครับ อะไรวะ
มาดิ
เออกูกูรอกูรอกูรอรอมึงมึงมึงใกล้ป้อมแล้วค่อยติไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออ
สวยเอาเอาเอาถอยเอาถอยบริแบร์มาเลย
ไป เดจูรุสคริปโต
จัดไปเพื่อน
เนี่ยพวกมึงเข้าเช้าไปบริแบร์ไม่ทำ
มาดิ เออสวย
ค่อยคุยนะค่อยคุยนะไม่ตัดสินใจ
โดนพวกคอยไง
เดี๋ยวกูกลับมาแล้ว
ได้
อืม เอามังมังกรล่างปล่อยไปเลยเพื่อนกูจะเอาสี่ตัวท้าย
อ๋อโอเค
เออ
เดี๋ยวด้านล่างตีจะแตก
เพราะว่ามังกรไฟมันไม่ออกสองตัวแรกไงกูอยากแบบลองดูมังกรไฟสี่อ่ะ ทีมเรามันจะแรงขนาดไหน
อ๋อ อ๋อมันมีโอกาสที่มันจะได้มังกรธาตุเดียวกันซ้ำสี่ครั้งเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไปครับ
เดี๋ยว
ถ้าไอ้มังกรสองตัวแรกมันไม่ใช่ธาตุนั่นนะมันมีโอกาสที่จะเป็นมังกรไฟสี่อ่ะ ก็เลยรอ
โอเค มึงวางมาทำไมตอนนี้ มันสายเกินไปเสร็จแล้วเนาะ
กูกูกรีกีแกกู
กุลีกุลีกุลีลีกลางกู
อ้ำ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 เติมบาโลทาม่าบ้าง
เท่าไหร่นะเดี๋ยวกูต้องไปดูดิตีมา
สองเก้าเก้าตอนเนี้ยมันลด
ลองครับ
โอ้สบายสบายเท่านั้น
เฮ้ยเช่เช่สบายสบายพี่อ้ำ
เออ
เออ
ก็เลย
โอ้ย
ห้าร้อยกูยังให้มึงได้เลยครับ
โอ้ยเฮียกูซึ้งใจมากเลย
เดี๋ยววันไหนมึงขายบ้านเมื่อไหร่ก็มีบ้านเมื่อไหร่ก็ซื้อกูซื้อต่อด้วย
อ่ะบอกตอนนี้ก็ชิวๆอะไรเงี้ยพอพอเริ่มช็อตเท่าไหร่กูจะไม่พูดอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันยังยังไม่เก่งนะเนี่ย
เอาจริงจริงจริงว่าจริงว่าเข้าเข้าอะไรเข้าอะไรไอ้ ไอ้ไอ้ห้าร้อยเนี่ยตอนมีเงินนี่มันชิวๆเนี่ยแต่ตอนเงินหมดเท่าไหร่
เออ
สองร้อยก็จะถามให้กูไม่ให้
เออเหี้ย
ตอนนี้ยิงชิวๆอยู่เลย
เออตอนนี้ยังชิวๆอยู่
อยู่กาย
ตอนปีอย่างเงี้ยอะไรเหี้ย
จนเออไอสัตว์กูเพิ่งได้เหี้ยกูเพิ่งได้
ไอ้เหี้ย หลังนั้นเริ่มไม่ตลกไม่ขำเลยไอ้เหี้ย
ดูเซ็ตเชียร์มาก
กูเราไปช่วยเซตทันไหมเนี่ยเอาไปทันเฮ้ยทันอยู่
อาเตียนะอาเตียเตีย
สวยน็อต
ช็อกแกตช็อกแกต
โอ้เดี๋ยวอืมช่วยสเตนไม่ทัน
ไม่ไปมันทับสู้แล้วมันเสียไปหมดเลย แปดได้ป่ะเมื่อกี้แปด
อืมใช่ใช่
โอ้นี่ต่อให้รองเท้าเบเกอร์ยี่ห้อ low cost เลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยน้ำมังกรไฟมังกรไฟสี่จริงเลยวะ
เยอะ คือ
เอาแล้ววะ
น่าจะเอ็กซิแล้วก็มังกรหินป่ะ
เออใช่
เชี่ยมันมัน
สองตัวแรก
มันจำมันจำ pattern ได้เหรอวะ
แล้วจะกลายเป็นมังกรไฟ
จำได้เลย
เชี่ย
เพราะบอกมันอย่างนี้จริงเลยเว้ยเพราะว่าที่กูบอกอาร์ป่ะคือสองตัวนี้มาตัวสามน่าจะมังกรไฟอะไรอย่างเงี้ย
เออมันมันคือ pattern เลยเว้ยกำลังกำลังมารับเอาเลยเว้ยเลยเว้ย
เอาไปเลยเว้ย ปูนเกตชาร์จ เออ ปูนเกตชาร์จปูนเกตชาร์จ
สวย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยเว้ยสวยสวย สวยเว้ยสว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 ย
เออ
แล้วมึงไม่สนป้อมด้วยไอ้เหี้ยมึงต่อย
เอามันก็ยอมแพ้แล้ว
อ้าวเหี้ย เฮ้ยน็อต
อ้าว
อ๋อ แพ้ ไอ้เหี้ยร้องเลย
เวลกูแดงกับเวลกูแดง